ต้องเริ่มอัดใหม่หมด
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกิจกรรมใหม่อีกแล้ว เกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมคนเลวคนเดิมแถวบ้าน ช่างมัน
กับผมเลยบอกเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กับ
มีกิจกรรมใหม่อีกแล้ว
พวกของผมนะครับ
กิจกรรมเสียเพชรอีกแล้วครับผม สุ่มไปครั้งเดียวพอ
คุณก็ทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ผมสุ่มไปอีกครั้งนึงดีกว่า
เดี๋ยว ผมจะเล่น 4v4 กันนะครับ เดี๋ยวเชิญกันก่อน
ผมได้ของดีครับผม แป๊บนะ โอ้ ได้อะไร ได้ skin ปืนครับผม ผมได้ skin ปืน
ผมไปเปลี่ยนตัวละครก่อน
ผมได้ skin มืนเอ้ย ผมกดผิดคนว่ะ ผมได้ skin ปืนครับผม
ทำไมเรายังไม่เห็นแพ็คนี้ให้ดูสิ เฮ้ยทุกคนครับผมจะเอาโคโน่จะเอาอันล็อกไปดี
โคโน่ดีกว่า หรืออาล็อก เรามีโคโน่แล้วงั้นเอาอาล็อกไปดีกว่า เนี่ยนะฮะ skin ใหม่แสดงในล็อบบี้เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โห
Don't underestimate me.
เท่มากอะ โอเค
ผมจะเอาโคโน่ไปด้วย
โอเค
เดี๋ยวผมขอโหลดแพ็คแป๊บผมไม่ได้โหลด
ตอนนี้ ผมต้องเช็คไฟล์คลิปก่อนว่า ผมได้ยินเสียงว่าคุณไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าได้ยินเสียงไหมนะ และ ก็ถ้าอีกคนนึงก็เข้ามาแล้วนะกับตันอื่น
ผมไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมนะ แต่ตอนนี้ผมเช็คไฟล์ไม่ได้ เพราะมันยังอัดอยู่
โอเคเดี๋ยวผมจะเชิญไปเอง โอเคเริ่มกันเลยนะครับ
โอเค
เฮ้ย
มา
เล่นด้วย
เอาอัดคลิปอยู่
อัดคลิป
อัดคลิป
แล้วก็อัดคลิปอยู่
ทำเสียทำไม
คลิปนี้อาจจะได้ หนึ่งนะคะเพราะผมจะคุยกับเพื่อนมากกว่านิดหน่อย
ใช่ครับ
เล่นด้วยแต่ตัวเป็นคู่อะ เล่นด้วย
โอ้ยอัดคลิปอยู่อะไรนักหนาเนี่ย
ก็อัดคลิปอยู่เล่นแล้ว
กับตันนี่แบบเข้ามาช้าตลอดเลยอ่ะ อาจจะมีผู้ชื่อเล่นของเพื่อน ทั้งตี้เอ้ยสองคนโอ้มันมากันสองคนว่ะ ลืมเปิด อะไรอีกเนี่ย
ถอยถอยถอย
โอเค ตอนนี้คุณก็ตังที่คุณจะ ยิงไม่โดนสักนัดเลย โอ้
มันมา
มันใช้หมัดว่ะ
Double kill.
มันใช้หมัดจริงด้วย
นั่นแหละ
ผมลืมเปิดโคนโห่อะ
คนหนึ่ง การต้น โอเคอาจจะได้ยินเสียงเนี่ยควรด้านนอกนิดนึงนะครับ
โอเคครับ ผมขอทำการปรับอะไรนิดหน่อยนะ
ผมต้องเช็คอยู่ตลอดเวลานะคะว่า มัน ยังอัดอยู่หรือเปล่านะ นี่ เพราะมันชอบอัดเอง เดี๋ยวตานี้ผมจะ
โอเค
ตานี้จบผมจะให้กับตันกับพวกผมอีกคนนึงมาเล่นด้วยนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโหดเลย
ใช่ครับ
ผมก็มาเล่นดีเสิร์ฟครับจังหวะนี้ผมเลยเข้าไปชาร์จเลยครับ
ใช่ครับ นั่นหัว มันอยู่กันสองคนอีกแล้ว
วัด
สวยครับผม เสียงเกมอาจจะสะท้อนนะ ผม
ต้นกล้าเหรอ นะคะเดี๋ยวเราให้เล่นด้วยตาหน้านะ
โอ๊ย
ไอเนี่ยมันยิงหัวเก่ง
Double kill.
เดี๋ยวดูแรงมันดิโอ้ โอ้ มันแฮตสอง
ต้องตายก่อนนะคะเพราะตอนนี้ น่าจะอยู่
สวยครับผมไม่ต้องซื้อปืนใหม่
และตอนนี้เขาตัดก็ชนะไป
คลิปนี้ไม่รู้ว่าผมจะได้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเพื่อนผมหรือเปล่า
ได้ครับเพราะไมค์ผมมันค่อนข้างไว้ไมค์ผมอะผมค่อนข้างจะเบาเลย
ใช่ แต่ ที่คิดไว้น่าจะไม่ได้ยินนะ
แต่มันก็พอได้ยินแหละครับ
น่าจะ
คลิปนี้ผมจะอัดสักประมาณ10 นาทีแล้วกันนะครับ แต่ไม่รู้จะเกินหรือเปล่าเพราะไม่รู้ว่ามันจะตัดเองหรือเปล่านะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
โอ้ผมตก
แบบ
คุณก็ตามเพื่อนผมด้วยผมตก มา โอเคครับถ่ายดูครับ
โอเค ผมกลับมาแล้วครับคุณผู้ชม อยู่ฝั่งนู้น
ผมจะจัดการ
ผมไม่ได้ซื้อไอวอลเลย ผมไม่มีไอวอลนะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมไม่มีไอวอล
ครับครับ
มันดักอยู่ฝั่งนู้น
ขอเรากัน
First blood.
เดี๋ยวขึ้น
มีหลังเหมือนมีหลัง อย่างเหรอ
ช่วยด้วย
ขอปั๊มยาก่อน เขาน่าจะอยู่ในบ้านอ่ะ นี่ไง
โอเค
เวลายิงได้ถ้าซ้ำได้ปุ๊บซ้ำเลยนะไอวอลอยู่ มันน่าจะเหลือไอเสื้อฟ้านั่นแหละมันน่าเป็นตัวเก่งนั่นแหละ
ไอเสื้อฟ้าเหมือนผมเห็นมันอยู่ข้างล่างเหมือนเห็นมันอยู่แถวๆเนี้ยนะ
โอเคผมจะทำการ รอวงบีบนะครับผมจะแคมป์บนบ้านนะครับจนกว่าเขาจะออกมา
นั่นไงครับ
แต่ครับจังหวะนี้
ผมสายบูครับ โคโน่ผมชาร์จไม่สุดเลย อยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวผมล่อให้
จังหวะนี้ครับผมไม่เห็นเขาเลยครับ
จังหวะนี้ครับมันวิ่งเข้าวงมาแล้วครับ
น่าจะอยู่
มันวิ่งไปด้านหน้าแล้วครับมันวิ่งไปด้านหน้าแล้วครับ มันไปด้านหน้าแล้วครับ ผมต้องเป็นสายแทงให้ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมไอวอลมันเยอะจังเลยครับตอนนี้ ไอวอลจะตายผมก็ดู
Double kill.
สวยครับผมชนะ3ตาเลยโดยที่ผมไม่ได้คิวใครเลยครับผม
ผมว่าตาย ผมคิดว่า
ผมคิดว่ามันน่าจะเอาจริงแล้ว ผมเอา
ผมเลยจะต้องเอาคืนกับมันบ้างนะ
ตังค์ไม่พอซื้อไอวอลอีกลูกขอไอวอลลูกหนึ่ง
รู้สึกว่า เริ่มกูแล้ว
ตอนนี้วงโคโน่ผมชาร์จเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตาหน้าผมเอายิงมา ให้ผมเอาอาล็อกมาดีกว่าผมซื้อมาได้459เพชรโคตรเปลืองเลย
อ้าว คุณนึกว่า อันนี้
แรงยิงแรงยิงแรง
ผมขอไอ้ตรงนี้ไปปั๊มยาก่อนนะ
โอ้ยเจ็บหลัง หัวแตก
เฮ้ยมีตัว ดาวหนึ่ง
First blood.
ปั๊มยาก่อนครับ ตอนนี้
Double kill.
สวยเก็บปืนพกมันทำไมเนี่ย โอเคครับ
เฟรมอัดอยู่
เออ
มานะครับ
โอเคนะครับ
ลงแรงเลยเปล่าลงแรงใหญ่หรือเปล่า
เล้งใหญ่ผมก็กลัวตกอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ลงมาเถอะ เพื่อคนดู ไอเพชรคืน3เพชรมันคุ้มตรงไหนเนี่ย
เราเป็นสิ่งกูก็ยังไม่มาตอนนี้สูงอยู่
แป๊บนะ
โอเคครับยังไม่เห็นกับตานออนเลย
ไหนดูดิ กับตันออนแล้วนี่หว่า
เราเป็นสิ
โอเค
ตอนนี้ก็รอ10กว่าจะเข้ามา
โอเค
เดี๋ยวเราแอดชื่อกันไว้ก่อน
โอเค ตอนนี้เพชรผมเหลือ48เพชร
เอากัปตันออกจากกลุ่มมา
เนี่ยเป็น skin ถาวรเลยนะที่ผมสุ่มได้
แบตจะหมดแล้ว
เบ็ดจะหมดแล้วยังจะมาอยากเล่นอีกโอ้ไม่เข้าใจ
กัปตันออกกลุ่มมาทุกคนอยู่ในกลุ่มเราหมดแล้วเนี่ย
เราก็รออยู่อย่างเงี้ยแหละทำไม
เอ้า
เข้าทีมกัปตันก็ได้
เชื่อเข้าทีมก็ได้
ออก
ทำไมติดคำนี้จัง ทำไม
โอเคเริ่มนะครับ
เดี๋ยวแอดชื่อกัปตันแป๊บ
กัปตันหญิงจังอะ มีอยู่ท่าเดียวเลยฮะ ไอดีใหม่
โอเคครับจังหวะนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ
นี่แรงใหญ่หรือว่า 4v4 แล้ว ผมไม่ถนัด 4v4 เลยอะ
ผมเป็นผู้ที่เล่น PVP บ่อยจัดเลย
ขอมันพวกที่ไม่ชอบเล่น 4v4 จะจัดไปเลย
ไป
ผมเล่นปืนคู่วันนี้จะกินและ ดอกบ่อยเกิน
มัน
เดี๋ยวค่อย
หัวแป๊บ
เฮ้ย
First blood.
ผมจะอ้อมไปฝั่งเขานะครับ
ตัวหนึ่งยืนนิ่ง
เอาไปเลยนะ
มีตัวหนึ่งยืนนิ่ง
กัปตัน อ้อม ไอ้กัปตันเป็นไรไม่เป็นไร อ้อมไป
มันอยู่ตรงฐานหมดเลย มีพวกโยนเกมเพียบเลยว่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันไม่ได้โยนเกมวะ เฮ้ยพูดผิด
เอ้ยเดี๋ยวต้นกล้าชุบเราก่อน
อันนี้มัน สวยไอ้พวกโยนเกม หมายถึงไอ้คนที่ผมฆ่าไปคนแรกนั่นโยนเกมนะน่าจะโยนเกมแหละ
โอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเป็นอะไรอย่างนั้นนะ
ผมก็ต้อง หยิบ AK มาแล้วแหละ <coughs> เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะ เสียงเพื่อนก็อาจจะเบากว่าเสียงผมเหมือนกัน
ตานี้ผมก็จะ หยุดอัดเลยนะครับเพราะ เดี๋ยวผมเมนเต็ม
ตอนนี้ ผมลบคลิปไปหลายคลิปแล้วที่ไม่ได้ลงอ่ะหรือลงไหม
โอเคครับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงหรืออาจจะลงนะครับ
เอ้า อ้าว
เอาแต่
โอ้มันเล่นอยู่ที่ฐานหมดเลยอ่ะ
วันนั้นเราอ้อมอ่ะ เดี๋ยวมาด้วยกันหน่อย
เรื่องวะ
เออเข้าหัวเฉย นั่นไงโอเค หัวฉลาม ถ้ามันมีการซื้อบัตรชุบใน 4v4 นี่คือแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็จะจบได้แบบช้ามาก
แบบเล่น ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่จบ สวยครับ จังหวะนี้โคโน่ผมใกล้ชาร์จเสร็จแล้วอีกประมาณ กี่วิก็ไม่รู้
เราซื้อหมวกก่อนเพราะไอทีมนั้นเล่นมีความมีสตินิดนึง ต้องซื้อหมวกก่อน
เราไม่มีตังพอซื้อหมวกว่ะ ขอให้โคโน่ชาร์จเสร็จไวๆเถิด
อาจจะเล่น Roblox นะครับผมอาจจะไม่ได้ วันนี้ผมอาจจะเล่น Roblox แต่ผมจะให้เพื่อนผมอัดแทนเพราะผม ขี้เกียจอะ
อ้าว เสียงเพื่อนผมอาจจะเบาหน่อยนะครับ
วิ่งข้ามไป
ตอนนี้ผมใช้สเต็ปมากที่สุด
อุ้ย จะด้วย
เดี๋ยวอ้อมไป โอ้ยมันเล่ง มันยิงแต่เราอะ ไอตัวเนี้ย
อุ้ยถ้าผมมีโคโน่นะถ้าผมมีโคโน่นะ
First blood.
ถ้าโคโน่ผมชาร์จขึ้นแล้วบอกเลยผมจบแล้ว ถ้ามันไม่อยู่ใกล้ขนาดนั้นอ่ะ
ตาย ลิงกับลิงครับจังหวะนี้
มีตัวลิงอีกตัวหนึ่งอะ กองทวงกับ MP5 ซ้ำศพไอ้ชี้ไอ้ ตัวผู้หญิง
โอเคครับเดี๋ยวผมจบตอนนี้ผมจะรายงานมันนะครับเพราะมันซ้ำผมเพื่อนผม
อันนี้ปืนเนี่ยจะไม่เหมาะกับระยะใกล้นะ มาซ้อมยิงหัว
มันไม่ยอมออกมาให้ยิงหัวเลย
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม
จังหวะนี้ผมจะต้องตามคุณกัปตันเลยนะครับเพราะกัปตันนั้นพาทีมชนะเป็นอย่างดีค่อนข้างที่จะดีอยู่ มันอ้อมมาฝั่งเราใช่ไหม
ผมยิง
First blood.
เปิดวงโคโน่ไม่ไหว
มัน
ตอนนี้เก็บไอวอลด่วนๆเลยฮะ ถ้าคุณผู้ชมจะใช้ปืนนี้ลากยิงหัวนะ ผมแนะนำให้ลากเป้าเอาเป้าไว้สูงๆนะ สวย สวยเลย สวยเลย สอย
Double kill.
จะสอยมันให้
Triple kill.
สวยครับผม ช่วงนี้ผมคิว3คิว4อะ
มาวะ จังหวะนี้นะครับผมจะต้อง สอง
ผมจะต้องเอาซองควงกับปืนนี้มา
ใครเอาเกาะสองบ้างเกาะสองเรายังไม่ได้มีการใช้งานเลย
แล้วก็ไอ้นี่
จะเป็น
คนนี้ใช้กัน
ที่เอาไว้
นะคนใช้กันเยอะมากอ่ะ
ไหนอะ อ๋อคุณ มันเป็นปืนวันช็อต
ฮะ
เราว่าอยู่ข้างบนมันน่าจะยิงแน่เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชม ภาษามาแก่เลย ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับบุก
เลย
บุก
มันมีคนเดียวมีคนเดียว
หาย แน่ เฮ้ยไม่ใช่คนเดียว สองคน โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวย ชุบใครก็ได้แต่ชุบคนที่อยู่ใกล้ที่สุด เดี๋ยวผมดูคนให้
ตอนนี้มันต้องยานะจังหวะนี้
ใช่ ตัวหลาม สวย ซ้ำศพไปทีนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เหมือนกันนะครับสวัสดีครับ วันนี้คนขโมยลูกชิ้นปิ้ง ไม่คนขโมยหมูปิ้ง นึกไม่ออกว่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โรบอท
โอเคตอนนี้เราก็จบ